สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องแจ้งเตือนควันและแก๊สรั่วอัตโนมัติผ่าน Line Nortifycation ควบคุมด้วย Node MCU ESP 8266 Wi-Fi Module นะครับ ซึ่งโปรเจกต์ตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ในการตรวจจับแก๊สนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊ส LPG นะครับหรือว่าควันที่เกิดจากการเผาไหม้นะครับถ้าเกิดเรานะครับทำการติดตั้งเครื่องตรงนี้มาในบริเวณที่มีแก๊สและควันรั่วออกมานะครับ ก็จะทำการแจ้งเตือนโดยใช้เสียงนั่นเองครับโดยการแจ้งเตือนโดยใช้เสียงนั้นนะครับ ทางเราก็จะมีในส่วนของตัว buzzer นะที่อยู่ทางด้านหน้ากล่องนะครับ เปล่งเสียงออกมาเป็นเสียงบีบครับทำให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถที่จะรู้ได้ว่าตอนนี้นะเกิดแก๊สหรือควันรั่วนั่นเองครับให้รีบแก้ไขเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจากแก๊สและควันรั่วนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับตัวเครื่องยังสามารถที่จะทำการส่งนะครับการแจ้งเตือนผ่าน Line Nortifycation นะที่เราได้ทำการลงทะเบียนไว้ในตัวโค้ดโปรแกรมนะที่อยู่ในตัว Node MCU นะครับทำให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าตอนนี้นะครับมีแก๊สและควันรั่วออกมาแล้วนั่นเองทำให้นะครับหลีกเลี่ยงอันตรายและแก้ไขก่อนที่จะเกิดอันตรายอย่างเช่นเกิดการระเบิดและนะครับเกิดการเป็นพิษจากควันรั่วนั่นเองครับซึ่งสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนตัว Node MCU ครับ ESP 8266 Wi-Fi Module นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัว LCD ขนาด 16 คูณ 2 I Square C เพื่อทำหน้าที่ในการแสดงผลการทำงานของตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปริมาณแก๊สนะฮะแล้วก็ค่าที่เซตนะครับผ่านหน้าจอ LCD นั่นเองครับโดยเราสามารถที่จะทำการปรับค่าความไวได้โดยการกดสวิตช์ที่ทางด้านหน้าเครื่องนั่นเองครับถ้าเกิดไวมากก็ใช้สำหรับนะครับในห้องที่มีขนาดใหญ่ครับฉะนั้นถ้าเกิดไวมากครับแก๊สปริมาณเพียงเล็กน้อยก็สามารถที่จะทำการแจ้งเตือนได้ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดเราไปติดตั้งในบริเวณที่ห้องค่อนข้างเล็กอย่างเช่นภายในรถที่ใช้แก๊สนะครับหรือว่าภายในบริเวณห้องครัวที่มีขนาดเล็กเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการปรับค่าความไวให้น้อยลงได้นะเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนไม่ให้เกิดการแจ้งเตือนในขณะที่แก๊สไม่รั่วนั่นเองครับและสำหรับนะครับตัวเซ็นเซอร์ที่เราใช้ในที่นี้ครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ MQ5 ครับซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับแก๊สได้ทั้ง LPG และควันที่เกิดจากการเผาไหม้นั่นเองครับซึ่งแก๊ส LPG เราก็จะใช้ในครัวเรือนในการหุงต้มอาหารรถที่ใช้แก๊ส LPG นั่นเองฉะนั้นครับเราจึงสามารถที่จะนะครับนำไปประยุกต์ใช้งานอย่างเช่นติดตั้งภายในรถเพื่อแจ้งเตือนแก๊สรั่วหรือว่าติดตั้งภายในครัวนะครับเพื่อตรวจสอบไฟไหม้และเกิดควันออกมาหรือว่าแก๊สรั่วออกมานั่นเองเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นได้นั่นเองครับนะครับสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มียุ่งยากครับเนื่องจากว่าเราใช้ Node MCU ESP826 ฉะนั้นครับเราต้องทำการตั้งในส่วนของตัว SSID และ Password ของตัว Wi-Fi Router นะฮะให้ตรงกับภายใน Node MCU ที่เราได้ทำการโปรแกรมไว้ก่อน เพื่อสามารถที่จะทำการจับกับตัว Wi-Fi Router และสามารถที่จะทำการรับส่งข้อมูลผ่าน Line Nortifycation ได้นั่นเองครับ ในที่นี้ครับผมได้ทำการเปิดในส่วนของตัว Line Nortifycation เอาไว้นะฮะเพื่อเอาไว้สำหรับในการ test ว่านะครับสามารถที่จะทำการส่งข้อมูลนะครับไปยังตัว Line Nortifycation ได้จริงนั่นเองครับ และสำหรับในส่วนของตัว power supply ในที่นี้ครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัว adapter ขนาด 5 โวลต์เสียบเข้าสู่แจ็คนะครับ USB micro C ที่อยู่ทางด้านข้างของตัวกล่องควบคุมของเราครับซึ่งก็จะใช้แรงดันอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า 5 แอมป์นะฮะเนื่องจากว่าตัวเซ็นเซอร์นั้นในขณะที่มันทำงานมันจะกินกระแสค่อนข้างเยอะครับฉะนั้นเพื่อเสถียรภาพการทำงานตัวโปรเจกต์ให้ดีที่สุดก็ใช้กระแส ที่ไม่ควรต่ำกว่า 5 แอมป์นั่นเองครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับเราทำการเปิดไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเราครับ รอสักครู่ครับนะฮะตัวโปรเจกต์ของเราก็จะทำการนะครับ connect เข้าสู่สัญญาณ Wi-Fi โดยการจับกับตัว SSID กับ Password ของตัว Wi-Fi router นั่นเองครับ เมื่อเปิดเครื่องครั้งแรกมาเนื่องจากว่าตัวเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยนะฮะมันยังนะครับเย็นอยู่ ฉะนั้นต้องรอให้ตัวเซ็นเซอร์นั้นนะครับร้อนก่อนสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเสียงแจ้งเตือนออกมา เพราะว่าเซ็นเซอร์ภายในเนี่ยนะฮะมันจะมีในส่วนของตัวฮีเตอร์ครับที่จะทำหน้าที่ในการไล่ความชื้นออกจากหน้าสัมผัส หรือว่า junction ของตัวเซ็นเซอร์เพื่อเป็นการกำจัดความชื้นนั่นเองครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ตัวเครื่องถ้าเกิดว่าในสภาวะปกติยังไม่มีแก๊สรั่วออกมาครับ ตัวเครื่องก็จะเงียบ เราสามารถที่จะทำการนะครับ ปรับค่าความไวในการนะครับ ตรวจจับแก๊สและควันได้ อย่างเช่นตอนนี้นะครับเซตแก๊สอยู่ที่ประมาณ 48%แล้วลองกดสวิตช์เพื่อเพิ่มหรือลดได้ตามความเหมาะสมนั่นเองครับ ส่วน read แก๊สข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปริมาณแก๊สที่อ่านได้จากหัวเซ็นเซอร์นั่นเองครับ เราจะสังเกตที่ตัว Line Nortifycation อันนี้ผมได้ไฮไลท์เอาไว้แล้วเพื่อให้สามารถที่จะทำการเห็นได้ชัดเจนนะครับ ในที่นี้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของไฟแช็กที่มีแก๊ส LPG อยู่ภายในตรงนี้ นะครับทำการบีบแก๊สออกมาโดยที่ไม่จำเป็นต้องจุดไฟก็ได้นะครับ ลองดูครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับแก๊สอยู่ที่ประมาณ 90% 100% นะครับ สังเกตที่ตัว Line Nortifycation เห็นไหมครับ มันก็จะค่อยๆ แจ้งเตือนเข้ามาเรื่อยๆนะฮะจนกว่าแก๊สนั้นจะมีปริมาณที่ต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้ถึงจะหยุดแจ้งเตือน เพื่อเป็นการนะครับแจ้งเตือนย้ำว่าตอนนี้เกิดแก๊สและควันรั่วอาจจะเกิดอันตรายได้ให้รีบแก้ไขด่วนนั่นเองครับ ครับในส่วนของตัว Line Notify นะครับสำหรับตัว Line Notify ในนี้ครับข้อความก็จะขึ้นคำว่าแจ้งเตือนควันและแก๊สนะครับ แจ้งเตือนควันและแก๊สรั่วหรือว่าแก๊สและควันรั่วนั่นเองทำให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อความการแจ้งเตือนพร้อมกับระยะเวลาที่ทำการแจ้งเตือนได้อย่างสะดวกนั่นเองครับ ผมขอจบการนำเสนอนะครับ เครื่องแจ้งเตือนแก๊สและควันรั่วอัตโนมัติแจ้งเตือนผ่าน Line Nortifycation พร้อมกับนะฮะเสียงแจ้งเตือนผ่านเสียงบีบควบคุมด้วยโหนด MCU ร่วมกับจอ LCD ขนาด 16x2 และเซ็นเซอร์ MQ5 แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ที่ทำเองเหรอ?